พบกับเรื่องราวของความรักข้ามภพชาติ จากมนุษย์กับนางนาคี มาสู่ความรักระหว่างครุฑกับนาค ที่ต้องจบลงด้วยความพลัดพรากซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนความเชื่อมั่นในความรักต่อกันคลายคลอน นางนาคีผู้ผิดหวัง ตัดสินใจอำลาความรักในอดีต ตัดขาดจากทุกสิ่ง หากแต่ครุฑคู่รักเก่า และนาคาคู่รักใหม่ ยังไม่ยอมแพ้ ขอติดตามมาเพื่อทวงความรักของตนกลับคืน แล้วในชาติสุดท้าย นางนาคีจะเลือกหนทางใด ความรักที่มั่นคงต่อกันทุกภพชาติ แต่ต้องจบลงด้วยการพลัดพรากทุกครั้งครา กับความรักที่ได้ครองคู่กันจนตายจาก แต่มิต้องมีเพียงหนึ่งทุกภพชาติ แบบใดเล่าที่ดีกว่ากัน แล้วความรักที่มั่นคงต่อกันจริงๆ จะวัดที่สิ่งใด มาร่วมเสวนาหาคำตอบด้วยกันใน ว่านนกคุ้ม ตอนที่สี่ สับสน เป็นอีกวันที่หทัยภัทรตื่นมา ด้วยความรู้สึกที่สับสนและงุนงงกว่าเดิม เรื่องราวของนิลจักรนาคราชและครุฑเสตรัตน์เวียนวนอยู่ในความคิดไม่รู้จบ ทำไมนะ เธอถึงรู้สึกว่าทั้งสองคนมีอะไรปิดบังเธออยู่ทั้งคู่ เหมือนจะเชื่อได้ แต่ก็เหมือนมีอะไรชวนให้เคลือบแคลงไม่รู้แล้ว และเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่เธอรู้สึกว่ามรณะ ได้คืบคลานเข้ามาใกล้เธออีกวาระหนึ่ง เธอรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรง เหมือนลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมออกไปกว่าครึ่ง ถึงขนาดที่เธอไม่มีแรงลุกขึ้นไปใส่บาตร ได้แต่นั่งอนุโมทนาอยู่ที่ระเบียง พร้อมกับที่โลกรอบๆตัวเธอก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ความขมุกขมัวดูมีมากขึ้น และเงาร่างอะไรแปลกๆ ก็ปรากฏให้เธอเห็นบ่อยครั้ง เมื่อตอนที่เธอเดินออกมาจากห้องนอน เธอก็สะดุ้งไปคราหนึ่ง จู่ๆ ก็มีผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ห่มสบายเฉียงที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ยืนอยู่ใกล้เสาเรือน และส่งยิ้มให้เธออย่างอ่อนหวาน และเมื่อครู่นี้ ตอนที่เธอกำลังจะเดินออกมาที่ระเบียงนี้ เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมองเธออยู่ เมื่อหันกลับไป ร่างของชายผิวคล้ำ ไว้หนวดเครายาวเฟื้อยไม่สวมเสื้อ นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนอีกเช่นกัน ยืนมองเธออยู่ที่หน้าห้องพระ แม้ใบหน้านั้นจะยิ้ม เมื่อเธอหันไป แต่แววตาคู่นั้นก็ดูเต็มไปด้วยความเครียด และวิตกกังวลอย่างบอกไม่ถูก แม้จนยามที่เธอนั่งอยู่ที่ระเบียงตอนนี้ มองออกไปนอกรั้ว เธอยังรู้สึกว่านอกรั้วบ้านของเธอ มีผู้คนมากมาย เดินกันไปมาวุ่นวาย อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ภายในรั้วบ้านนั้นเล่า ดูแล้วเหมือนมีเมฆหมอกมืดทะมึน คลี่คลุมรอบตัวเรือนจนน่าอึดอัด ที่มาของหมอกมืดนั่นก็คือว่านนาคราช ที่หลานเอามาฝากไว้นั่นเอง จนบางครา เหมือนเธอจะเห็นหมอกมืดนั้น รวมตัวเป็นนาคราชสีดำ ที่แผ่พังพานคลุมหลังคาเรือน และใช้ลำตัวพันรอบเรือนของเธอไว้ พร้อมกับวาจาของนิลจักรนาคราช ที่ทวงคำสัญญาในอดีตชาติจากเธอ ก็ดังก้องอยู่ในหัวของเธอ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากแต่สิ่งที่ทำให้ความอึดอัดของบรรยากาศบนเรือนของเธอ ไม่มากจนเกินจะทน ก็คือว่านกคุ้ม วันนี้เธอรู้สึกว่าต้นว่านเรืองแสงสว่างนวลออกมาผิดกว่าทุกวัน และเพราะความสว่างนวลนี้เอง ที่ทำให้หมอกมืดนั้นมีได้ขึ้นมาบนเรือน แม้เธอจะเคยคุ้นกับแสงสว่างขาวนวล ซึ่งเธอรู้ว่าเกิดจากอานุภาพของเสตรัตน์เป็นแน่แท้ แต่ก็มีอะไรบางอย่างย้ำเตือนว่า อดีตรัก ระหว่างเธอกับเขา มิได้หวานชื่น แต่มีความขมที่ลึกล้ำเจือปนอยู่ไม่น้อย แล้วเธอจะเลือกสิ่งใด รักที่รักมากแต่ก็ขมมาก หรือจะเลือกรักที่น้อยกว่า แต่ก็จืดจางเหลือเกินในความรู้สึก ช่วงบ่าย เธอตัดสินใจเข้าไปสวดมนต์ในห้องพระ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกแช่มชื่น และมีชีวิตชีวาขึ้น เมื่อเดินออกจากห้องพระ เธออดเหลือบมองภาพที่ติดเรียงกันที่ผนังเรือนไม่ได้ ภาพของพ่อ แม่ และน้องสาวของเธอ ที่ล้วนจากเธอไปหมดแล้ว ภาพความสุข ความอบอุ่นในวัยเยาว์ฉายซ้ำในความทรงจำจนเธอน้ำตารื้น อดีตจากไปแล้วไม่เคยหวนคืน ทิ้งไว้แต่ความเงียบเหงาในปัจจุบัน และอนาคตที่ยังเลือกไม่ถูก สุดท้าย เธอเหลือไปมองภาพของพ่ออีกครั้ง แล้วก็ต้องผงะ ภาพเงาร่างสีดำภาพหนึ่ง ซ้อนทับบนภาพถ่ายสีของพ่อ เป็นบุรุษผิวคล้ำ กายคลุมด้วยเกล็ดมันปลาบเหมือนงู ไว้เคราที่มองเหมือนเส้นหนวดแข็งของสัตว์ มากกว่าเส้นผมแบบมนุษย์ แววตาคู่นั้นดุดัน ทรงอำนาจ วาจาแห่พร่าสะท้อนก้อง เหมือนเอื้อนเอ่ยมาจากที่ไกลแสนไกล นี่แหละกรรมของเจ้า นางลูกไม่รักดี เสียชาติเป็นนาค ไม่รักเผ่าพันธุ์ ไปรักผัว หลงผัวมนุษย์ ให้มันเหยียบย่ำทำลายศักดิ์ศรี จนท้องไม่มีพ่อ ต้องแร่ตามมันไป ทอดทิ้งพ่อแม่ไม่ใยดี สมควรแล้ว ที่เจ้าจะถูกทอดทิ้งบ้าง หทัยพัฒน์อึ้งไปอีก นี่มาเรื่องราวแต่ปางใดของเธออีกเล่า ในเมื่อเรื่องเล่าทั้งของนิลจักรและเสตรัตน์ล้วนเล่าตรงกันว่า เธอเป็นนาคที่ไปผูกสมัครรักใคร่กับครุฑไปอยู่กับครุฑที่สิมพลี ก่อนจะกลับมาตายที่แดนนาคะ และเธอก็ไม่เคยรู้สึกว่า ในชาติที่แล้ว เธอได้ตั้งท้องกับใคร ไม่ว่าจะเป็นครุฑหรือนาค เรื่องอะไร ไม่ ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันเคยเป็นนาค แต่ฉันไม่ได้ไปรักกับมนุษย์ ฉันไม่ได้ทิ้งพ่อแม่ ฉันไม่ได้ท้องไม่มีพ่อ ไม่จริง รอยยิ้มแสยะของเงาร่างบุรุษ ในภาพเหมือนกึ่งเยาะ กึ่งสมเพชอย่างบอกไม่ถูก กระนั้น เสียงสะท้อนก้องที่ตอบกลับมา ไม่ได้แสดงความโกรธขึ้งใดๆ อย่าปฏิเสธไปเลย เจ้าแค่จำมันไม่ได้เท่านั้น เมื่อไรที่เจ้าจำได้ เจ้าจะรู้ว่าข้าพูดจริง ระหว่างเจ้ากับข้า ถือว่าใช้หนี้เวรหนี้กรรมต่อกันหมดไปแล้ว ข้าไม่ติดใจอีก แต่กับผัวมนุษย์ของเจ้า เขาตามมาแล้วนี่ ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องชดใช้ ถ้าชดใช้กันไม่ได้ มันก็จะเวียนไปรอยเกวียนกับรอยเท้าโคอยู่อย่างนี้ แล้วเขาเป็นใคร ยังจะต้องถามอีกหรือ ไม่น่าจะเดายากนี่ คำพูดของบุรุษ ผู้ปรากฏกายในภาพถ่ายบิดาของเธอนั้น รบกวนจิตใจหทัยพัฒน์อยู่ตลอดวัน จนล่วงเข้ากลางคืน ขณะที่ครึ่งนั่งครึ่งนอน พิงหัวเตียงอยู่นั้น เธอจึงนึกออก คำพูดของเสตรัตน์ที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีต ระหว่างเธอกับเขา หวนย้อนคืนมาอีกครั้ง ที่จริง ทั้งเจ้าและข้าเคยเป็นคู่รักกันมาก่อน ข้าเป็นมนุษย์ เจ้าเป็นนาค แต่ความรักของเราถูกขัดขวางจนพรากจากกัน ขอให้ข้าได้พบเจ้าอีกครั้ง แต่ทำไมเล่า เขาถึงมิได้เล่า อย่างที่ชายผู้นั้นกล่าวหา ที่หาว่าเธอท้องไม่มีพ่อ เขาไม่รู้สักนิดหรอกหรือว่า เธอกำลังตั้งครรภ์กับเขา แล้วทำไมชายผู้ที่กล่าวอ้างว่า เป็นพ่อของเธอในชาตินั้น กลับหาว่าเธอทอดทิ้งพ่อแม่ไปอยู่กับเขา แต่เสตรัตน์กลับย้ำคำว่า เธอและเขาถูกพรากจากกัน ยังมีคนอื่นเข้ามาขวางกลางอีกหรือ หรือว่านิลจักรเข้าไปมีบทบาทในการครั้งนั้นด้วย หทัยพัฒน์รู้สึกปวดหัวจี๊ดจนต้องยกมือขึ้นคลึงขมับ ทำไม อดีตของเธอจึงซับซ้อนนัก ทำไมแต่ละคนถึงเล่าไม่เหมือนกันเลย แล้วเธอควร ควรจะเชื่อใครดีเล่า ใครกันแน่ที่พูดความจริง เสียงขลุ่ยแว่วมาแต่ไกล แรกเริ่มเป็นเพียงเสียงที่เลือนราง ฟังไม่ชัดว่าเป็นเพลงใด แต่เสียงนั้นก็ค่อยๆชัดขึ้น กลายเป็นเสียงเพลงที่เธอรู้สึกคุ้นเคย เธอเหลียวแลรอบกาย มองหาที่มาของเสียง ไม่มีผู้ใดปรากฏกาย ราวกับว่าเสียงเพลงขลุ่ยเพลงนี้ ดังขึ้นมาจากความทรงจำของเธอเอง และยังมีเสียงของบุรุษผู้หนึ่ง หวานทุ้ม ขับคลอมากับเสียงขลุ่ยนี้ด้วย อย่าเชื่อปวงเทพไทย พยากรณ์ อย่าเชื่อคำคนคลอนขุ่นข้อง อย่าเชื่อคำพี่วอนเวียนปลอบ จงเชื่อใจนุชน้อง รักเจ้าควรใคร ใช่สิ เสียงเพลงนี้เตือนสติเธอได้ อย่างตรงไปตรงมาที่สุด หากจะถามว่า เธอควรจะรักใครแล้ว เธอไม่ควรไปถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ควรถามแม้กับคำของผู้มาวอนขอความรัก แต่ควรถามใจเธอเองต่างหากว่า เธอรักใครกันแน่ แต่ยังมิทันที่เธอจะได้ใคร่ครวญสิ่งใดต่อไป ลมแรงวูบหนึ่งพัดเข้ามาในห้อง พร้อมกับแสงสว่างวูบหนึ่ง เจิดจ้าขึ้นกลางห้อง และที่นั่น ร่างของเสตรัตน์ ในรูปลักษณ์ของมนุษย์ผู้ชายก็ปรากฏขึ้น เจ้าจำได้แล้ว จำเพลงของพี่ได้แล้ว เจ้า เจ้าจำอะไรได้อีกบ้าง หากแต่ การปรากฏกายของเสตรัตน์ภายในห้องนั้น ไม่ได้ช่วยให้หทัยพัฒน์รู้สึกดีขึ้นแต่อย่างใด สัญญาเก่าที่ดูเหมือนจะกลับคืนมาเล็กน้อย กลับชะงัก และหยุดนิ่งเพียงเท่านั้น อาการปวดหัวจี๊ดของเธอมิได้คลายลง อาการยิ้มแย้มยินดีและคาดหวังของเสตรัตน์ ที่รู้ว่าเธอเริ่มจำอะไรบางอย่างในอดีตได้ กลายเป็นแรงสะท้อนกลับ ที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ ที่ความทรงจำของเธอถูกปิดกั้นอีกแล้ว เธอพยายามจะจำ พยายามจะรื้อฟื้น แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งยากเย็น ไม่ ฉันจำไม่ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น อย่า อย่าบังคับ นาคีน้อย อย่าพยายาม อย่าบีบคั้นตัวเอง ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วมันจะคืนมาเอง ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันจำไม่ได้ จำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น กระแสลมแรงวูบหนึ่งปะทะตัวเรือนอย่างแรง และไอควันสีดำอมเทา ก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าตามช่องว่าง และรอยแตกของผนังเรือน ก่อนจะมารวมตัวกันเป็นสาย สายของม่านหมอกสีดำสนิท หทัยพัฒน์ยิ่งผวา รู้สึกหายใจขัดขึ้นมาในบัดดล เธอรู้ดีว่า นี่คือสัญญาณการมาถึงของอีกผู้หนึ่ง นิลจักรนาคราช ดูเหมือนว่าเอ็งอยากให้นางจำอดีตได้จริงๆนะไอ้ครุฑอันธพาล ไม่กลัวหรือว่านางจะจำอดีตชั่วชาติของเอ็งได้ กังวานเสียงของนิลจักร สะท้อนก้องไปทั่วห้อง ก่อนจะปรากฏร่างของนาคราชสีดำสนิท และกลายมาเป็นร่างบุรุษผิวคล้ำ ยืนประจันหน้ากับเสตรัตน์ในห้องนั้น โดยมีเตียงนอนของหทัยพัฒน์กั้นกลาง ข้าไม่มีความผิดอันใดที่ต้องปกปิด ทุกสิ่งที่ข้าเล่าให้นางฟังคือความจริง ไม่ได้ตัดต่อ เล่าแต่ส่วนดีเยี่ยงเจ้า เสตรัตน์คำรามก้อง ด้วยเสียงที่ดังไม่แพ้กัน กระแสความเย็นที่เย็นจนเย็นเฉียบจากเสตรัตน์ และกระแสความร้อนที่ร้อนไม่ต่างจากการนั่งริมกองไฟจากนิลจักร ไหลวนเวียนปะทะกันไปทั่วห้อง ไม่ต่างอันใดกับลมพายุจากสองแหล่ง พัดมาปะทะกันอย่างแรงในห้องของเธอ จนหทัยพัฒน์รู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวราวจะจับไข้ ยามที่ฟังบุรุษทั้งสองวิวาทะกัน ข้าพูดความจริง ข้าเป็นนาคะ ข้ามีสัจจะเสมอ แล้วเจ้าได้เล่าให้นางฟังหรือไม่เล่า ว่านางได้คืนสัจจะของนางให้แก่เจ้าไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว เจ้ากับนางขาดกันไปแล้ว เอ็งกล้าเล่าให้นางฟังหรือไม่เล่า ว่าเอ็งพบกับนางครั้งแรกอย่างไร เพราะท่าทีผงะเล็กน้อยของเสตรัตน์ทำให้นิลจักรยิ้มกริ่มอย่างได้ที ก่อนจะหัวเราะก้อง และเอ่ยวาจาออกไปอย่างผู้ได้เปรียบ เขาว่าแล้ว น้ำหน้าอย่างเอ็งจะกล้าเล่าให้นางฟังได้อย่างไร ว่าครั้งแรกที่พบกัน เอ็งจับนางไปหมายจะกินเป็นอาหาร ความพึงใจแรกของเอ็งก็คือเห็นนางเป็นอาหารมื้อใหญ่เท่านั้น คำพูดของนิลจักรไม่ต่างอะไรกับระเบิดที่ถูกหย่อนลงกลางวง เสตรัตน์สะดุ้ง แสดงอาการตกใจออกมาจนปิดไม่มิด เรือร่างสีขาวสว่างของเขาดูพร่ามัวลงฉับพลัน และนั่นทำให้จิตใจของหทัยพัฒน์เองพลอยรู้สึกแย่ไปด้วย ภาพความฝันของหล่อนหวนคืนมา ความฝันที่รู้สึกว่าตนนอนซม อยู่ด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ตลอดร่างเป็นแผล คล้ายถูกเล็บสัตว์อันแข็งแกร่งจิกไปทั่วร่าง อนิจจา ที่แท้ เธอถูกชายคนที่เธอรัก คนที่เป็นครุฑ เป็นศัตรูตามธรรมชาติของนาคะ จับตัวเธอไปเป็นอาหารแต่แรกพบ นี่นะหรือคือสิ่งที่เรียกว่าความรัก แววตาที่จ้องมองไปด้วยแววตัดพ้อของเธอ ดูจะมีผลต่อความรู้สึกของเสตรัตน์ไม่ใช่น้อย แววตาคู่นั้นเหมือนมีหยาดน้ำคลอคลอง เสียงที่สะท้อนตอบกลับมาดูแตกพร่า เจือความเจ็บปวดในน้ำเสียงนั้น ก่อนที่เราจะจากกัน เรื่องในวันนั้น วันแรกที่เราพบหน้า ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆ ที่ตามมาเลยนะ นาคีน้อย เราสองคนเข้าใจกันดีแล้ว เจ้าจำได้ไหม อาการส่ายหน้าช้าๆของหทัยพัฒน์ยิ่งทำให้นิลจักรหัวเราะก้องอย่างลำพองใจ เห็นไหมล่ะ ไอ้ครุฑชั่ว นางไม่เชื่อเจ้า แต่นางเชื่อข้า นางเลือกข้า กลับไปสิมพลีของเจ้าเสียเถอะ ไปสู่สมกับนางครุฑเชื้อชาติเดียวกับเจ้า อย่ามาข้องแวะกับพวกนาคอีก หุบปากชั่วของเจ้าเถอะไอ้นาคดำ อย่าฉวยโอกาสตอนที่นางยังจำอะไรไม่ได้ เล่าความจริงครึ่งๆกลางๆให้นางฟัง ทั้งที่เจ้าก็รู้อยู่เต็มอก ว่าความขัดแย้งที่แท้จริงมันคืออะไร ใช่ข้ารู้อยู่เต็มอก ความขัดแย้งของจริงก็คือครุฑชั่วเยี่ยงเจ้า มาหยามเกียรตินาคราชเช่นข้า มาแย่งชิงคู่มั่นของข้า ทำร้ายคู่มั่นของข้า แล้วยังใช้อำนาจไม่ชอบธรรมของเจ้ากีดกันข้ากับนางอีก ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้วนางเลือกข้าแล้วกลับไปซะ ไม่จริงนาคีน้อยเจ้ายังไม่ได้เลือกใช่ไหม เจ้ายังให้โอกาสข้าอยู่ใช่ไหม แววตาที่วิงวอนของเสตรัตน์ ทำให้หทัยพัฒน์รู้สึกปวดร้าวยิ่งนัก ความเจ็บร้าวเล่นขึ้นในทรวงอก จนไปถึงสมอง เธอรู้สึกอ่อนแรงลงในฉับพลัน รอบกายเธอ เหมือนมีคลื่นสองกระแส หมุนวนในทิศทางตรงข้าม เพื่อจะฉุดลากเธอไปตามแรงโถมนั้น แต่เธอยังไม่อยากไป ไม่ว่าจะไปกับใครทั้งนั้น เธอยังต้องการเวลา ต้องการจะรู้เรื่องราวให้ละเอียดกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่า เธอจะไม่มีเวลาเพียงพอเสียแล้ว นาคีน้อย เจ้าเป็นอะไร นาคีน้อยไปกับข้าเถอะ เสียงของบุรุษทั้งสองดังขึ้นแทบจะพร้อมกัน หทัยพัฒน์ก้มหน้าลงส่ายศีรษะอย่างอ่อนล้า เธอยังไม่อยากตัดสินใจอะไรทั้งนั้น อยากจะบอกให้ทั้งสองคนกลับไปก่อน แต่ก็ไร้เรี่ยวแรงจะเอ่ยวาจา พลัน กระแสลมวูบไหวในห้อง เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหว ทั้งสีดำและสีขาว วูบไหวอยู่ในห้อง ตามมาด้วยเสียงเหมือนเกิดการปะทะอย่างรุนแรง หทัยพัฒน์เงยหน้าขึ้นอีกครั้งด้วยความแปลกใจ บัดนี้ทั้งนิลจักรและเสตรัตน์ ต่างกระเด็นไปอยู่คนละด้านของห้อง ที่แท้เพราะความใจร้อนของนิลจักร เมื่อเห็นหทัยพัฒน์นิ่งไป เขาจึงปราดเข้ามา หมายจะพาเธอไปแดนนาคา หากเสตรัตน์ก็โผล่เข้าหาสุดแรงเช่นกัน พลังอำนาจแห่งครุฑและนาคา ที่เป็นขั้วตรงข้ามกัน จึงปะทะกันอย่างรุนแรง ก่อนที่ส่วนหนึ่งส่วนใดของนาคราชดำ จะสัมผัสร่างหญิงสาว และก่อนที่ปีกแห่งครุฑขาว จะสัมผัสกายนาคราชด้วยซ้ำ เป็นสุภาพบุรุษหน่อยนิลจักร ปล่อยให้นางตัดสินใจเอง เสตรัตน์คำราม เจ้านั่นแหละควรจะเคารพสิทธิ์แต่กำเนิดของข้า นางเป็นนาคี ย่อมคู่ควรกับนาคาเยี่ยงข้าเท่านั้น เจ้าเรียกร้องแต่ให้คนอื่นเคารพสิทธิ์ของเจ้า แต่เจ้าไม่เคยเคารพสิทธิ์ของคนอื่นเลย สิทธิ์ของทุกชีวิตที่จะเลือกมีชีวิตตามที่ตนปรารถนา เจ้าจะไม่สนใจข้านะไม่แปลก เพราะข้าเป็นศัตรู แต่กับคนที่เจ้าพูดว่ารักนั่นล่ะ เจ้าเคยสนใจหรือไม่ว่านางปรารถนาอะไร ที่พูดว่ารักนั้น เจ้ารักใครกันแน่ ข้าเห็นแต่เจ้ารักตัวเจ้าเองคนเดียวเท่านั้น นิลจักรแทบจะเต้นเป็นเจ้าเข้าเมื่อถูกจี้ใจดำ ดวงตาทั้งคู่ลุกวาบดุจแสงไฟอย่างโกรธแค้น จ้องมองมาทางเสตรัตน์อย่างจะกินเลือดกินเนื้อ ปากดีนักไอชาติแรง ข้าจะเผาปากชั่วๆของเจ้าด้วยพิษนาคราชดำเดี๋ยวนี้ อย่าทำบ้าๆแบบนั้นนะนิลจักร พิษของเจ้าจะทำร้ายมนุษย์ด้วย ออกไปสู้กับข้าข้างนอกเดี๋ยวนี้ แต่นิลจักรดูเหมือนจะคลั่งไปเสียแล้ว หาได้ฟังคำทัดทานของเสตรัตน์ไม่ กลัวพิษของข้างั้นหรือไอ้แร้งขี้เรื้อน งั้นก็เตรียมตัวตายได้แล้ว นิลจักรหัวเราะก้องอย่างลำพอง กลับคืนสู่ร่างนาคราชสีดำสนิท นาคราชนั้นอ้าปากกว้าง พลัน ไอควันสีดำค่อยๆลอยออกมาจากปาก แม้จะมีปริมาณไม่มาก แต่อิทธิฤทธิ์ของควันนั้นช่างมากเหลือแสน หทัยพัฒน์รู้สึกแสบในอก หายใจลำบากในทันที เสตรัตน์ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นบังหน้า เตรียมขยับหนี นาคราชยิ่งได้ใจ พุ่งร่างที่กำลังพ่นไอพิษนั้น ตรงเข้าหาเสตรัตน์ และไม่รู้ว่าสิ่งใดดลใจ เพียงเห็นภาพนั้น หทัยพัฒน์ก็ลืมตัวลืมตาย เธอรวบรวมกำลังครั้งสุดท้าย พุ่งเข้าขวางระหว่างเสตรัตน์กับนาคราชสีดำนั้นทันที พร้อมกับร้องตะโกนห้ามสุดเสียง หยุดนะนิลจักรอย่าทำร้ายเขา อย่าเข้ามานาคีน้อย พิษนาคฆ่ามนุษย์ได้ ถอยออกไป ช้าไปเสียแล้ว ยังไม่ทันจะขาดเสียงของเสตรัตน์ ร่างของหทัยพัฒน์ที่พุ่งเข้ามา ก็สัมผัสกับไอพิษสีดำนั้นเสียแล้ว ร่างของนางร่วงหล่นลงกับพื้นห้อง ราวกับหุ่นที่ถูกตัดสายเชือด เสตรัตน์หมายจะพุ่งเข้าหาร่างนาง แต่แล้วก็ชะงัก เพราะในทันทีที่ร่างของนางสัมผัสพื้น นิลจักรก็คืนสู่ร่างมนุษย์ ยืนตระหง่านเงื้อมเหนือร่างนางอย่างผู้มีชัย เจ้าจะทำอะไร ถอยไป เจ้ากำลังจะทำผิดข้อตกลง นิลจักรหาได้สนใจไม่ มือข้างหนึ่งขยุ่มไปที่ท้ายทอยของนางผู้แน่นิ่งอยู่แล้วดึงขึ้นมา ร่างโปร่งแสงของนางผู้นั้น ที่แทบจะไม่มีรายละเอียดใด ต่างไปจากร่างที่นอนอยู่ในสภาพ ที่สลบสลายถูกดึงขึ้นมา พร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างผู้ชนะ เจ้าจะเอากายทิพย์ของนางไปที่ใด เจ้าแพ้แล้วนางเลือกข้า จะทำลายร่างของนาง ข้าชนะต่างหาก ข้าได้นางกลับมาเป็นของข้าแล้ว ข้าไม่สนใจหรอก ร่างมนุษย์สัปปรังเคนี่ เจ้าอยากได้ก็เอาไปเถอะ ข้าสนใจแต่ดวงจิตของนาง นางผู้เป็นนาคีเช่นข้าเท่านั้น นางที่จะอยู่กับข้าในแดนนาคาตลอดไป แล้วร่างของนาคราชดำ ก็เลือนหายไป พร้อมกับกายทิพย์ของหทัยพัฒน์ เสตรัตน์รีบโผล่เข้าหาร่างมนุษย์ ที่นอนนิ่งดังคนหลับในทันที ร่างของนางมิได้บุบสลายด้วยพิษนาค ไม่ต่างอะไรกับคนที่นอนหลับ พร้อมกับหายใจพาแผ่ว เสตรัตน์ประคองร่างนั้น ขึ้นไปนอนบนเตียง คลี่ผ้าห่มคลุมให้อย่างเบามือ มือข้างหนึ่ง ลูบเรือนผมของนางด้วยความสะเทือนใจ หยาดน้ำตาที่พราพร่าง ดังเกล็ดเพชร ร่วงหล่นลงต้องหน้าผากนาง เจ้าต้องตายเพราะข้าอีกแล้ว นาคีน้อย แต่ข้าจะไม่ยอมให้มันจบแบบเดิม เมื่อเจ้าเลือกข้า ข้าก็จะดูแลเจ้าด้วยชีวิต โปรดติดตาม ว่านนกคุ้ม ในรูปแบบอีบุ๊กที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม และ ในรูปของนวนิยายออนไลน์ที่ Readawrite Fictionlog และเด็กดี